รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้การต้อนรับและหารือถึงความร่วมมือด้านการศึกษากับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าทุกประเทศได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาของประชาชนเนื่องจากการศึกษาจะช่วยสร้างทรัพยากรบุคคลที่มีค่าของประเทศสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีความร่วมมือมาอย่างยาวนานทั้งในระดับกระทรวงลงไปสู่ระดับสถานศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษานอกระบบซึ่งสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของไทยได้ร่วมมือในการจัดตั้งและพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ชุมชนในแขวงต่างๆของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ที่ผ่านมาได้มีการจัดทำบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ว่าด้วยความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างกระทรวงศึกษาธิการของไทยกับกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตั้งแต่ปี 2547 ภายใต้กรอบบันทึกความเข้าใจดังกล่าวได้กำหนดให้มีการจัดตั้งคณะทำงานร่วมด้านการศึกษาในระดับปลัดกระทรวงโดยการประชุมครั้งล่าสุดจัดขึ้นเมื่อปี 2554 ที่จังหวัดกระบี่และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมครั้งต่อไปจึงเสนอให้มีการจัดประชุมหารือการจัดทำ MOU ฉบับใหม่หรือปรับปรุง MOU ฉบับเดิมที่หมดอายุแล้วให้เหมาะสมยิ่งขึ้นเพื่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างสองประเทศอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้นะคะนายหลี่ตู้บัวเปา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและคณะได้หารือความร่วมมือด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษากับดร.กฤษณพงศ์กีรติกรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2557 ซึ่งผลการหารือดังกล่าวไทยมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เอกอัครราชทูตของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกล่าวแสดงความยินดี ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในโอกาสเข้ารับตำแหน่งที่มีความสำคัญต่อประเทศสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีมิตรภาพที่ดีมีความผูกพันกันมาเป็นเวลานานมีชายแดนติดต่อกันและสองประเทศมีความร่วมมือด้านการศึกษาเป็นอย่างดีมีการแลกเปลี่ยนนักเรียนนักศึกษาและครูอาจารย์ระหว่างกันนักเรียนนักศึกษาของลาวสนใจมาศึกษาที่ประเทศไทยเป็นจำนวนมากเมื่อจบการศึกษาไปแล้วก็กลายเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่าต่อสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทั้งนี้เอกอัครราชทูตของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวต้องการให้กระทรวงศึกษาธิการรับพระที่เดินทางมาศึกษาต่อในไทยเข้าระบบของกระทรวงศึกษาธิการเนื่องจากปัจจุบันมีพระจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจำนวนกว่า 300 รูปศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยสงฆ์ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์อยู่ภายใต้สังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแต่เห็นด้วยกับข้อเสนอของเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและยินดีจะช่วยประสานในเรื่องดังกล่าวต่อไปอีกด้วยค่ะ